สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่สาระดีกีฬาดังข่าวสารวงการกีฬาสาระบันเทิงวาไรตี้ใน อี พี นี้นะครับเราจะมาอัปเดตอันดับวอลเลย์บอลหญิงล่าสุดนะครับ วันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับทีมนักตบสาวไทยยังคงรั้งอันดับ สิบสาม ของโลกโดยอันดับหนึ่งยังคงเป็นของตุรกีที่มีคะแนน สามร้อยเก้าสิบ ที่ห่างอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าเกือบ สี่สิบ คะแนนขณะที่จีนอันดับร่วง สอง อันดับหลังพ่ายแคนาดาท่านผู้ชมครับวันนี้ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอันดับโลกของวอลเลย์บอลหญิงนะครับอันดับหนึ่งตุรกีอันดับสองครับบราซิลอันดับสามสหรัฐอเมริกา อันดับสี่เซอร์เบียครับขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับหลังจากที่เมื่อคืนนะครับเอาชนะทีมชาติไทยของเรา สามต่อศูนย์ เซต อันดับห้าครับโปแลนด์ขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับครับอันดับหกอิตาลีขยับขึ้นมาหนึ่งอันดับขณะที่อันดับเจ็ดครับเป็นของจีนครับหล่นลงมาสองอันดับอันดับแปดญี่ปุ่นคงที่ครับอันดับเก้าโดมินิกัน อันดับสิบเนเธอร์แลนด์อันดับสิบเอ็ดแคนาดาซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับแคนาดาเอาชนะจีนนะครับมีคะแนนเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง อันดับสิบสองเยอรมันนะครับซึ่งพ่ายให้กับญี่ปุ่นนะครับศูนย์ต่อสามเซตคะแนนถูกลบไป ห้าจุดสี่เจ็ด คะแนนอันดับสิบสามนะครับทีมชาติไทยของเรานัดที่แพ้สหรัฐอเมริกานะครับถูกหักไป ศูนย์จุดแปด คะแนนแพ้เซอร์เบียนะครับถูกหักไป สามจุดเก้าสาม อันดับสิบสี่ครับเป็นของเบลเยียมอันดับสิบห้าครับเปอร์โตริโกอันดับสิบหกอาร์เจนตินานะครับ อันดับสิบเจ็ดครับฝรั่งเศสนะครับหล่นลงหนึ่งอันดับหลังจากที่พ่ายให้กับโปแลนด์ครับศูนย์ต่อสามเซตคะแนนถูกหัก สองจุดห้าหนึ่ง พ่ายเยอรมันศูนย์ต่อสามคะแนนถูกหัก เจ็ดจุดห้าเจ็ด อันดับสิบแปดครับเช็กเกียครับอันดับสิบเก้ายูเครน อันดับยี่สิบเคนยา ขณะที่เกาหลีนะครับทีมที่ร่วมแข่ง VNL สองพันยี่สิบสี่ อันดับร่วงหนึ่งอันดับครับอยู่ที่ลำดับสี่สิบสองของโลกจากผลงานที่พ่ายให้กับบราซิลศูนย์ต่อสามครับถูกหักไป ศูนย์จุดหกหนึ่ง คะแนน พ่ายจีนครับศูนย์ต่อสามถูกหักไป ศูนย์จุดเก้าสาม คะแนนและนี่ก็คืออันดับโลกประจำวันนี้ครับของวอลเลย์บอลหญิง ขณะที่อันดับตารางคะแนนนะครับท่านผู้ชมครับบราซิลครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแทนที่ญี่ปุ่นหลังจากที่เอาชนะสหรัฐอเมริกานะครับจากผลงานแข่งสามนัดครับชนะสามมีเก้าแต้มนะครับได้เก้าเซตเสียสองเซตอันดับสองญี่ปุ่นครับแข่งสามชนะสามมีแปดแต้มครับได้เก้าเสียสองเซตอันดับสามโปแลนด์นะครับแข่งสองชนะสองนะครับมีหกแต้ม ได้หกเซตยังไม่เสียเซตนะครับสำหรับโปแลนด์อันดับสี่จีนครับแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีหกคะแนนนะครับได้เจ็ดเสียสี่อันดับห้าแคนาดาครับแข่งสามชนะสอง แพ้หนึ่งมีหกแต้มครับได้เจ็ดเสียสี่ อันดับหกอิตาลีแข่งสามชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้ม ได้หกเซตเสียสี่เซต อันดับเจ็ดตุรกีครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง มีสี่แต้มครับได้ห้าเสียสี่อันดับแปดครับเซอร์เบียแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง มีสามแต้มได้สี่เซต เสียสามเซตอันดับเก้าเนเธอร์แลนด์นะครับแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มครับได้สี่เสียสามเซตอันดับสิบโดมินิกันแข่งสองชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีคะแนนสามแต้มครับได้สามเสียสี่เซตอันดับสิบเอ็ดครับสหรัฐอเมริกาแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มครับได้ห้าเซตเสียเจ็ดเซตอันดับสิบสองเยอรมนีครับแข่งสามชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มครับ ได้สี่เซตเสียหกเซตอันดับสิบสามครับประเทศไทยเรานะครับแข่งสองแพ้สองครับยังไม่มีแต้มได้หนึ่งเซตเสียหกเซตอันดับสิบสี่ฝรั่งเศสครับแข่งสอง แพ้สองยังไม่มีแต้มครับยังไม่ได้เซตอีกนะฮะเสียไปหกเซตอันดับสิบห้าบัลแกเรียนะครับแข่งสามแพ้สามยังไม่มีแต้มและยังไม่ได้เซตครับเสียไปเก้าเซตอันดับรั้งท้ายครับเกาหลีแข่งสองแพ้สองยังไม่มีแต้มครับได้ศูนย์เสียหกเซตและนี่ก็คืออันดับตารางคะแนนของสิบหกทีมที่ร่วมแข่งขัน VNL และอันดับโลก ประจำวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานสาระดีกีฬาดังนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ